EP 15 ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจสามารถกดติดตาม เพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อ ความมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้า จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นตามพุทธประวัติที่มีมาในพระไตรปิฎกหรือประวัติศาสตร์ของชนชาติ ได้แสดงความมีตัวตนที่มีอยู่จริงของเจ้าชายสิทธัตถะ หรือเป็นที่ทราบว่าคือพระพุทธเจ้า และจากหลักฐานทางโบราณคดี หลักฐานทางโบราณวัตถุที่มีแสดงอยู่อย่างมากมาย ที่สามารถยืนยันความมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้าได้ ว่าในครั้งหนึ่ง เมื่อราว 2,500 กว่าปีล่วงมาแล้ว ได้มีมหาบุรุษเกิดขึ้นบนโลกนี้ ซึ่งจากหลักฐานตามดังกล่าวมา ก็เป็นสิ่งแสดงการมีตัวตนอยู่จริงของพระพุทธเจ้าได้เป็นอย่างดี แต่จากข้อมูลหลักฐานต่างๆ ในบางกรณีอาจจะมีคำถาม หรือความสงสัยในความรู้ หรือความจริง ว่ามีความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน อย่างเช่น ความรู้พิเศษของพระพุทธเจ้า ที่ทรงระลึกชาติได้เป็นอเนกอนันตชาติ ที่มีความพิสดาร หรือเรื่องราวอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คงจะไม่มีใครที่จะกล้ารับรองหรือรับประกันได้ว่าเป็นความจริงทั้งหมดได้ เพราะผู้นั้นๆก็เป็นเพียงผู้ได้ศึกษาข้อมูลที่มีมาในรูปแบบที่ปรากฏในชั้นหลังๆ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่า แม้แต่พระไตรปิฎกที่นับได้ว่าเป็นแก่นหลักของหลักฐานเชิงอักษรศาสตร์ ก็เป็นเพียงหลักฐานที่มีการจดบันทึกล่วงหลังจากทรงพระปรินิพพานมานานแล้วหลายร้อยปี ที่โดยในระยะแรกๆได้ใช้วิธีการท่องจำสืบต่อกันมา ที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อน แต่งเติมเสริมต่อ ดัดแปลงแก้ไข เพิ่มเติมใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไป ซึ่งเช่นกันที่มิอาจจะมีใครจะรับรองได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจริง หรือไม่จริงไปทั้งหมด เพราะเป็นสิ่งที่ส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งในกรณีนี้ที่ความรู้หรือความจริงบางอย่าง ที่ไม่อาจจะสามารถหาข้อพิสูจน์ เพื่อให้เห็นเป็นความจริงเชิงประจักษ์อย่างไร้ข้อกังขาได้ ก็คงต้องยกให้เป็นความรู้หรือความจริงในเชิงอุดมคติ หรือความจริงในทางมโนทัศน์ หรือความจริงในทางจินตนาการ หรือจะหาคำอธิบายอย่างไร ก็แล้วแต่ที่จะอธิบายความหมายเพื่อให้เข้าใจถึงความใดๆที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ที่จะยอมรับได้ว่าเป็นความจริง ทั้งนี้คงต้องกล่าวก้าวล่วงไปถึงความรู้ความเชื่อของต่างศาสนาต่างลัทธิด้วย ที่มีความเชื่อที่เป็นไปในทางอุดมคติหรืออะไรๆในทำนองนี้กันอยู่ก็มีมาก ซึ่งชนในชั้นนี้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักการแห่งความมีเหตุเป็นผล ที่มีความน่าเชื่อถือที่สามารถพิสูจน์ได้คงต้องใช้วิจารณญาณในสิ่งเหล่านี้ ผู้ที่มีความชาญฉลาดก็จะเลือกใช้เฉพาะความรู้ในความจริงที่สามารถยอมรับได้ ซึ่งนั่นก็เป็นสิทธิอันสมควรในหลักของความถูกต้องของการแสวงหาความจริง จากความที่กล่าวมาข้างต้นที่สามารถยอมรับได้อย่างสนิทใจว่าเคยมีพระพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่บนโลกนี้จริง ซึ่งแสดงความมีอยู่จริงได้ในเชิงประจักษ์ และตามที่กล่าวมาว่ายังมีความจริงในเชิงอุดมคติ หรือในทางจินตนาการ หรือเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ จะยอมรับได้อย่างสนิทใจในความจริงที่ปรากฏในบางเรื่อง ซึ่งในที่นี้ก็คงต้องยกให้เอาคำว่าบางอย่างเป็นเรื่องอจินไตยที่มีระบุมาในพระไตรปิฎกมาเป็นข้ออ้าง ซึ่งแน่นอนที่อาจจะมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและผู้ที่ไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องรับรู้และเข้าใจร่วมกันว่ามนุษย์เพิ่งจะมีวิวัฒนาการมาได้ไม่นาน องค์ความรู้ที่สะสมส่งต่อกันมายังถือว่าน้อยมาก ยังมีอะไรอีกมากที่มนุษย์ยังไม่รู้ หรือยังไม่มีความสามารถที่จะรู้ ข้อนี้คงจะไม่มีใครผู้ใดกล้ามีความเห็นแย้ง ในการอธิบายความมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้านี้ก็เช่นกัน ก็ต้องยกเอาความรู้ของพระพุทธเจ้าที่เกินกว่าความสามารถของมนุษย์ทั่วๆไปที่จะมีความสามารถ จึงยกความสงสัยของรายบุคคลออก เพียงขอยกความตามที่มีมาในพระไตรปิฎกมาอธิบายพอให้ได้ใจความพอสรุปใจความได้ดังนี้ พระพุทธเจ้าครั้งเสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบสได้รับพระพุทธพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระทีปังกรพุทธเจ้า ทรงได้บำเพ็ญบารมีทั้ง30ทัศในภพชาติต่างๆ ถึง4อสงไขยแสนกัป และยังทรงได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าต่อมาอีก23พระองค์ ในพระชาติสุดท้ายเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร หลังจากสิ้นพระชนม์แล้ว จึงได้บังเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตร สถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดุสิต รอวันเวลาเสด็จอุบัติมาในโลกมนุษย์เพื่อตรัสรู้ต่อไป พระพุทธเจ้าประสูติในชมพูทวีป คือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ ในราชตระกูลสักยะ เมืองกบิลพัส แคว้นสักกะ มีพระเจ้าสุทโธทนะเป็นพระราชบิดา พระนางมายาในวงเล็บมหามายา เป็นพระราชมารดา ทรงประสูติเมื่อเดือนวิสาขะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ทรงพระนามว่าสิทธัตถะ 7 วันหลังประสูติ พระราชมารดาก็สิ้นพระชนม์ ทรงมีพระนางมหาประชาบดีโคตมี พระขนิษฐาของพระมารดา เป็นพระราชมารดาเลี้ยง เมื่อทรงได้ 16 พระพรรษา ก็ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา ในวงเล็บพิมพา ขัตติยนารีแห่งศากยวงศ์ ทรงมีพระราชกุมารราหุล ทรงได้เห็นบุพนิมิตสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ จึงทำให้ทรงเกิดความสลดสังเวชในพระทัย จึงทรงตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช ทรงมีพระชนม์ 29 ปี หลังทรงออกผนวช ทรงไปศึกษาอยู่กับอาลดาบทกาลามโคต และอุทกดาบทรามบุตร แต่ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางหลุดพ้นจึงปลีกออก ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาตามที่นิยมกันในสมัยนั้น เช่น ขบฟันจนแน่น เอาลิ้นดุลเพดาน ทรงใช้วิธีกลั้นลมหายใจ ทรงอดอาหารทีละน้อยๆ จนเป็นเหตุให้พระวรกายซูบผอมเหลืองเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ดวงพระเนตรลึกลงไปในเบ้าตาเหมือนบ่อน้ำ หนังศีรษะเหมือนน้ำเต้าที่ตากแดดจนแห้งเหี่ยว ทรงกระทำทุกกริยาอยู่6 ปี จึงทรงกลับมาเสวยพระกรยาหาร เพื่อให้ร่างกายมีกำลังที่จะปฏิบัติธรรม ในเวลาใกล้รุ่งเช้าวันขึ้น15 ค่ำคืนก่อนการตรัสรู้ ทรงมีมหาสุบินนิมิต5ประการ คือประการที่1 เป็นนิมิตให้ทราบว่าพระองค์จักได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ประการที่2 ทรงจักประกาศธรรมแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประการที่3 เป็นนิมิตให้ทราบว่าเหล่าคฤหัสถ์จำนวนมากจะขอถือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะตลอดชีวิต ประการที่4 เป็นนิมิตให้ทราบว่าวรรณะสี่คือพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ ศูทร เมื่อออกบวชตามพระธรรมวินัยแล้ว สามารถกระทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติ อันเป็นทางแห่งความหลุดพ้นที่ยอดเยี่ยม ประการที่5 เป็นนิมิตให้ทราบว่า พระองค์จักไม่ลุ่มหลง พัวพันและหมกมุ่นในปัจจัยสี่ มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเปลื้องตนให้พ้นทุกข์ได้ ราตรีเพ็ญวิสาขมาส ขึ้น15ค่ำเดือน6 ปฐมยาม ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณที่ย้อนระลึกถึงขันธ์ของสัตว์ทั้งหลายในอดีตที่ผ่านมาแต่ปางก่อน นับได้อเนกอนันตชาติ มัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ คือญาณที่กำหนดรู้จุติปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย อันเป็นไปตามกรรม เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ ปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ คือญาณที่หยั่งรู้ในธรรมอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย คือได้ตรัสรู้ธรรมอันเป็นที่สิ้นของกิเลสทั้งหลาย พระพุทธจริยา3ประการ 1. ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกเรียกว่าโลกัตถจริยา ได้แก่การบำเพ็ญประโยชน์แก่ปวงสัตว์ทั้งมนุษย์และเทวดา 2. ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่พระญาติเรียกว่าญาตัตถจริยา ได้แก่การบำเพ็ญประโยชน์แก่เหล่าพระประยุรญาติทั้งฝ่ายพระราชบิดาและฝ่ายพระราชมารดา 3. ทรงบำเพ็ญประโยชน์ตามหน้าที่ของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธัตถจริยา ได้แก่การบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้า เช่น การแสดงธรรมและการบัญญัติสิกขาบทสำหรับภิกษุ ภิกษุณี และสามเณรเป็นต้น พระพุทธกิจประจำวัน5ประการ 1. ปุเรภัตตกิจ พุทธกิจก่อนเวลาภัตตาหาร คือทรงตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่ เสด็จออกบิณฑบาต 2. ปัจฉาภัตตกิจ พุทธกิจหลังเวลาภัตตาหาร ทรงแสดงธรรมตามสมควร 3. ปุริมยามกิจ พุทธกิจในเวลาช่วงหัวค่ำ คือทรงสงสนานพระวรกาย ทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย 4. มัชฌิมยามกิจ พุทธกิจในเวลากลางคืน คือทรงแสดงธรรมแก่เหล่าเทวดาและพรหมที่พากันเข้าเฝ้า 5. ปัจฉิมยามกิจ พุทธกิจตอนใกล้รุ่ง คือทรงแบ่งพุทธกิจตอนนี้ออกเป็น3ช่วง ช่วงแรกเสด็จจงกรม ช่วงที่2ทรงสำเร็จสีหไสยาสน์ ช่วงที่3ทรงใช้พระพุทธญาณตรวจดูสัตว์โลกว่าผู้ใดสามารถบรรลุธรรมได้บ้าง เป็นต้น แล้วทรงกำหนดเวลาไปโปรดพระพุทธกิจนี้ พระพุทธปณิธาน5ประการ ทรงมีพุทธปณิธานที่จะกระทำให้พระพุทธศาสนาแพร่หลายสำเร็จประโยชน์กว้างขวางมั่นคง5ประการคือ 1. องค์พระศาสดาเป็นเถระ ในวงเล็บผู้แก่ความรอบรู้ รัตตัญญูล่วงการผ่านวัยมาตามลำดับ 2. มีภิกษุสาวกที่เป็นเถระ มีความรู้ความเชี่ยวชาญในพระพุทธวจนะ สามารถแสดงธรรมให้เห็นผลได้จริงจัง สามารถกำราบปรับวาดวาทะของฝ่ายตรงกันข้ามที่เกิดขึ้นได้ และมีภิกษุชั้นปานกลางและผู้เข้ามาใหม่ วงเล็บนวกะ ที่มีความสามารถเช่นเดียวกัน 3. มีภิกษุณีสาวิกาชั้นเถรี ชั้นปานกลาง และชั้นนวกะ ที่มีความสามารถเช่นเดียวกับภิกษุสาวก 4. มีอุบาสกทั้งที่ประพฤติพรหมจรรย์และประเภทอยู่ครองเรือนเสวยกามสุข ซึ่งมีความสามารถเช่นเดียวกับภิกษุสาวก 5. มีอุบาสิกาทั้งที่ประพฤติพรหมจรรย์และประเภทอยู่ครองเรือนเสวยกามสุข ซึ่งมีความสามารถเช่นเดียวกับภิกษุสาวก ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานราตรีเพ็ญวิสาขมาสขึ้น 15 ค่ำเดือน 6